อธิบายแนะนำตัวก่อนนะครับอ่านะครับผมชื่อหัวหน้าแบงค์นะครับหลายคนบอกอ่ะหัวหน้าแบงค์ใครอีกแล้วทำไมต้องเรียกหัวหน้าด้วยนะครับหลายๆพี่น้องทางลาวก็น่าจะรู้จักแล้วนะครับเพราะผมไปสอนเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วละแต่ผมแนะนำตัวอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับ ชาวไทยนะฮะก็ผมหัวหน้าแบงค์นะครับเอ่อที่ในวงการเขาจะเรียกหัวหน้าแบงค์ Full Funnel นะครับก็คือทำไมเขาถึงเรียกหัวหน้านะฮะก็ย้ำอีกรอบหนึ่งก็คือมันเป็นชื่อกิตติศัพท์ที่เหมือนแบบผมไปเรียน sec sec หนึ่งมาหรือเรียนห้องเรียนห้องเรียนหนึ่งจากอาจารย์ที่ชื่อดังในไทยนะฮะแล้วก็เป็นหัวหน้าห้องของห้องนั้นแหละก็เลยกลายว่าเขาเรียกติดติดมานะครับกับอีกอย่างหนึ่งเหตุผลที่มันเป็นหัวหน้าเพราะว่าเอาตรงๆคนที่สอน เกี่ยวกับพวกโค้ชอะไรต่างๆมีปัญหาเยอะมากนะครับคืออะไรเขาก็จะเรียกว่าโค้ชแบงค์โค้ชแบงค์ด้วยชื่อผมอะโหลนะครับพอชื่อผมโหลเนี่ยมันก็ต้องหาจุดต่างนะจุดต่างก็เลยเอาหัวหน้าเนี่ยเข้ามาใช้นะครับเขาเป็นหัวหน้าแบงค์ปุ๊บทุกอย่างมันจะดูไม่เหมือนคนอื่นเลยนะครับก็เลยฉีกแนวออกมานะครับดังนั้นอ่ามันก็เลยเป็นจุดที่เราวันนี้เนาะที่ถ้าเราอยากจะมีตัวตนนะครับอยากมีตัวตนในโลกออนไลน์ต่างๆแล้วเราอยากจะขายอะไรได้ตลอดเวลาเนี่ย คุณต้องมีตัวตนแต่ที่จุดแรกที่เราจะมีตัวตัวตนเนี่ยคือชื่อของเรา เหมือนผมเลย ถ้าผมบอกว่าชื่อโค้ชแบงค์หรือแบงค์ธรรมดา คุณจะจำภาพผมไม่ชัด ถูกไหมมันก็จะเบลอๆไม่มีจุดเด่นอะไรเลยแต่พอผมบอกว่าโอ้ผมหัวหน้าแบงค์ทุกคนจะบอกเออ ชื่อแปลกดี ทำไมต้องมีหัวหน้าเนาะเออถูกไหมฮะ เออเหมือนหัวหน้าห้องถูกถูกแต่ไม่มีใครก็ไม่มีใครเรียกถูกไหมครับน้อยคนที่จะใช้ดังนั้นอันนี้เป็นจุดแรกเลยนะครับ ระหว่างสไลด์ไม่ขึ้นก็ขอสอนเลยแล้วกันนะครับเออเราคงเปิดใครในที่นี้ เล่น TikTok บ้างครับ ขอยกมือดูหน่อยครับ อ่าโอ้ทั้งห้องเลยแล้วใครขายของใน TikTok บ้างครับยกมือหน่อยครับอ่า โอเคแล้วทีนี้ใครไลฟ์ขายบน TikTok บ้างครับ อ่า แล้วใครที่ยิงโฆษณาบน TikTok ด้วยครับมีไหมครับ ไม่มีเลยโอ้โห อ่ะต่อมาต่อมานะเอ่อรู้จัก Reels Facebook กับ ไอ จี ไหมครับใครอ่ารู้จักเนาะใครทำบน Reels บ้างครับยกมือหน่อยฮะ ใช่ Reels Facebook ไอ จี ครับ มีแค่นี้เหรอ นิดๆหน่อยๆโอ้โห รู้ไหมว่า Reels ไอ จี ไอ้ Reels Facebook ไอ จี ดีมากเลยครับ คือถ้าทุกคนทำ TikTok อยู่อ่ะอันนี้ผมแนะนำเลยนะเอาคลิปจาก TikTok อะครับ มาลบมาลบลายน้ำออกใหม่ ลบลายน้ำของ TikTok ออก แล้วไปลงในเพจ Facebook ของเราหรือเอ่อ Facebook ส่วนตัวของเราด้วย Reels เลย คุณจะเห็นอะไรบางอย่างที่มันน่าตกใจมากๆคือยังไงคือยังไงอ่ะเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ฟัง เออวันเนี้ย ทุกแพลตฟอร์มอ่ะเขาพยายามแข่งขันกัน เนาะมันแข่งขันกันยังไง ก็คือเราลองดูเนาะ TikTok เนี่ยที่เขาเพิ่งมา ก่อนโควิดสักพักหนึ่งอ่ะจนถึงปัจจุบันอ่ะ ทุกคนก็จะเริ่มแบบว่าเฮ้ยแต่ก่อนเนี่ยคนดูเยอะเนาะ แต่ตอนนี้คือคนดูวิวแต่ละคลิปแบบมันเริ่มลดน้อยลง เพราะมันเน้นคอนเทนต์ที่มีคุณภาพ นะครับ ทีนี้ฝั่ง Facebook เองนะครับ Facebook กับ ไอ จี เนี่ยคือเจ้าของคนเดียวกันนะครับ ไอ จี Instagram เนี่ยเจ้าของคนเดียวกันเลย นะครับ แล้วก็ YouTube ซึ่ง YouTube ก็มี นะครับ มีแบบคลิปแนวตั้งเหมือนของ TikTok เลย Facebook เขาก็ทำเหมือน TikTok เลย เพื่ออะไร แย่ง traffic หรือลูกค้านะครับ ลูกค้าจากคนที่เคยเล่นในแพลตฟอร์มเขาอะ กลับมาที่เดิม เพราะว่าพวกเนี้ยเขาแย่งลูกค้าจาก Facebook กับ YouTube ไปเยอะมากนะครับของ TikTok มันเลยทำให้ทุกบริษัทเนี่ยเริ่มไม่ไม่ไหวกับการที่โดนแย่งเขาเลย